สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ FC ค่ะวันที่ 30 นะคะ มกราคม 2569 นะคะ ทุกท่านวันศุกร์นะคะ ทุกท่านค่ะวันศุกร์เลขเด่นประจำวัน 6 กับ 1 เบิ้ลประจำวัน 66 และ 11 นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ FC ขาคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการวิเคราะห์แนวทางนั่นก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจหามาให้เป็นการหาความน่าจะเป็นทุกคนแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวัน บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะ ทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ ไปรับชมวันที่ 29 กันก่อนว่าเข้าหรือหลุด 29 นะคะ ใจให้ตัวเด่นอยู่ที่ 5 และ 6 ทุกคนวันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าหรอกทุกคน นอย SD นะคะมา 95213 เด่นมา 5 นะคะ ทุกท่านค่ะคู่หลุด อาเซียนมา 33610 เด่นมา 6 เข้าคู่ 6336 นอยสตาร์มา 28643 เด่นมา 6 นะคะนอยทีวีมา 28178 หลุดนะคะ ทุกท่าน 6 กับ 5 ไปนอยในอีกนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ ทุกท่านค่ะไป 42358 ไป 5885 นอยกาชาติไป 64755 เบิ้ล52 เด้งนะคะนอยพิเศษไป 37666 ไป 63 เด้งเลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่ 29 นะทุกคนเนาะแนวทางกะมีเขาไม่หลุดเด้อพี่น้องเด้อมักก็ค่อยตามบ่มักกะให้เลื่อนผ่านนะคะ 30 นะคะ ทุกคนได้ตัวเด่นมาอยู่ที่ 1 กับ 9 นะคะ 1 กับ 9 จะเอาตัวเด่นมาจากไหนนะคะเจก็มาจากฮานอยแยกแล้วทุกคนใจแค่มาจับคู่ใหม่ให้ทุกคนแค่นั้นเองนะคะ 1 ค่ะ 1 2 2 1 1 4 4 1 1 3 3 1 1 6 6 1 นะคะ มาวิเคราะห์ตัวเลขด้วยกันทุกคน เลข 1 เลขกระจกคือเลข 6 เลข 9 เลขกระจกคือเลข 4 นะคะ วิเคราะห์ไปน้ำกันนะพี่น้อง มักดัดแปลงเอาพี่น้องค่ะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบ 9 ค่ะ 9119 9339 9449 9889 นะคะ ทุกท่านค่ะ เลขคู่ตัวเด่นนะคะ 9119 คู่ที่ชอบนะคะ FC ขาคู่ที่ชอบนะคะ คือเดี๋ยวนะ ทุกคนจะดูตัวเลขก่อนนะคะ 1441 นะคะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบใจมักเลขกระจกของ ของเก้าก็คือ1เนาะค่ะ เลข441แล้วแต่พี่น้องมักพี่น้องมักก็ตามใจได้บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังนะคะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ วันที่ 30 มกราคม 2569 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ FC โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ